สวัสดีครับ ยังอยู่ในเว็บไซต์ Google Site อยู่นะครับ ก็มี พี่ๆถามมาใน YouTube นะครับว่า วิธีตั้งค่าสาธารณะ นะครับทำอย่างไรนะฮะใน Google Site นะครับเนาะ บางครั้งเราสร้างเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ เราไปกดลิงก์ที่ไม่ใช่ลิงก์สาธารณะ เวลาส่งลิงก์ให้เพื่อนดู หรือว่านำเว็บไซต์ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น มันก็เปิดไม่ได้นะครับ เออบางทีเราอาจจะลืมดูจุดนี้ก็ได้นะครับ มาดูกันนะครับ วิธีตั้งค่าสาธารณะนะครับ ก็คือ ให้เรามาที่หลังบ้านของเว็บไซต์ Google Site นะครับ กดที่ตรงปุ่มบวกนี้นะครับ โอเค พอเรากดมาที่ปุ่มบวกนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ ถ้า จุดนี้นะครับ นี่คือจุดที่จะให้เป็นสาธารณะหรือว่าเป็นส่วนตัวครับ ลองกดเข้าไปครับผม นี่ฮะมันมีคำว่า จำกัดกับสาธารณะนะครับ ถ้าจำกัดอย่างนี้ ก็คนอื่นไม่สามารถดูได้นะครับ ซึ่งเราต้อง ตั้งค่าเป็นสาธารณะแบบนี้ครับ อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ตั้งค่าสาธารณะเสร็จนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น มาดูลิงก์ที่ ตั้งค่าสาธารณะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นลิงก์นี้ครับผม เรากดเข้าไป เว็บไซต์ก็สามารถเปิดได้แล้วเห็นไหมครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับผม